ท่านผู้ฟังทุกท่านคงจะเคยได้ยินคำว่าหวยเนี่ยนะ หวยที่บรรดานักเสี่ยงโชคทั้งหลายแหล่เที่ยวกันเสาะแสวงหาเลขเด็ดจากสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่เถอะขอให้ได้เลขเด็ดเอามาแทงเนี่ย แม่จะชอบเหลือเกิน เพราะฉะนั้นในเรื่องการใบ้หวย จากเจ้าพ่อเจ้าแม่และวิญญาณต่างๆเนี่ย ก็จะมีให้ได้ยินได้ฟังกันอยู่เป็นประจำในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยเริ่มมีการเล่นหวยกันแล้วเรียกว่าหวยกอขอ ซึ่งตำนานการเล่นหวยกอขอนี่ชาวจีนเขาเรียก หวยหวย เดิมทีเป็นการพนันอย่างหนึ่งที่เล่นกันแพร่หลายอยู่ในเมืองจีนแถวฮกเกี้ยนมีตัวหวยทั้งหมด36ตัว ครั้นต่อมาภายหลังแพร่หลายกันไปทั่วประเทศจีนแล้วก็แพร่หลายเข้ามาสู่ประเทศไทย โรงหวยสมัยนั้นตั้งอยู่ที่ประตูสามยอดหลังเรือนจำละหุโทษ ซึ่งปัจจุบันนี้ ก็เป็นคือเรือนจำของเปรมแต่ว่ารื้อไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังคงอนุรักษ์บางส่วนไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ดูกัน สมัยรัชกาลที่6มีขุนบาลใหญ่ที่ตั้งโรงหวยถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางของชาวบ้านชาวเมืองในยุคนั้นขุนบาลหรือว่าเจ้ามือหวยที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือนายตี่ย่งแซ่แต้ซึ่งเป็นต้นตระกูลเตชวนิชนั่นเอง รัชกาลที่6ทรงเห็นว่านายตี่ย่งเนี่ยเป็นนายอากรบ่อนเบี้ยเป็นผู้ทำคุณประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองเป็นผู้หาเงินเข้าท้องพระคลังหรือว่าเสียภาษีแก่รัฐ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าตั้งยศถาบรรดาศักดิ์ให้เป็นรองหัวหมื่นพระอนุวัตรราชนิยม นายตี่ย่งแซ่แต้หรือว่ารองหัวหมื่นพระอนุวัตรราชนิยมนี่เกิดเมืองจีน จีนแผ่นดินใหญ่เลย เมื่อปี 2394 เดินทางมาสู่แผ่นดินสยามอายุแค่16ปีสมัยรัชกาลที่6นายตี่ย่งตั้งปณิธานไว้ว่าจะประกอบสัมมาอาชีพในแผ่นดินสยามจนกว่าชีวิตท่านจะหาไม่ แล้วด้วยปณิธานอันแน่วแน่นี่ท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ขยันขันแข็ง ด้วยการทำมาค้าขายจนสร้างฐานะมั่นคง มีโรงสีเรียกโรงสีเคียมหัว ส่งสินค้าเข้าออกต่างประเทศ ธุรกิจทุกด้านก็เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว ตามประวัติของท่านนั้นปรากฏว่าท่านเล่าเรียนมาทางคาถาอาคมแล้วก็ไสยศาสตร์แบบคนไทยสมัยนั้นจนมีวิชาแก่กล้าหาตัวจับยากคนหนึ่งทีเดียว เมื่อท่านตั้งโรงหวยขึ้นที่สามยอดเสียภาษีให้แก่รัฐอย่างถูกต้อง จนได้บรรดาศักดิ์เป็นพระอนุวัตรราชนิยมแล้ว ท่านก็ใช้วิชาไสยศาสตร์ของท่านนี่แหละป้องกันฝ่ายตรงข้ามหรือว่าคู่แข่งที่จะมาทำลายท่านก่อนหวยออก ท่านได้ทำพิธีอย่างถูกต้องตามตำรา กิจการทางด้านหวยของท่านก็เจริญรุดหน้าตามลำดับใครจะมาแข่งขันกับท่านหรือว่าประทุษร้ายต่อท่านเป็นต้องแพ้ภัยตนเองไปทุกที หวยกอขอนั้นจะออกตอนเที่ยงคืน คนที่เล่นหวยก็แห่กันมาดูว่าหวยจะออกตัวอะไร โดยเจ้ามือหรือว่าขุนบาลหวยจะเป็นคนล้วงขึ้นมาชูให้เห็นโดยทั่วกัน เรียกว่ามายืนลุ้นกันต่อหน้าแล้วว่างั้นเถอะ หวยกอขอนั้นแต่ละเบอร์จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป เช่นเบอร์1กอ3หวย เบอร์2ขอห้วยโป้ เป็นต้นไปจนครบ36เบอร์ ถึงแม้ว่าพระอนุวัตรราชนิยมจะเสียชีวิตไปนานแล้วแต่ว่าชื่อเสียงเกียรติคุณของท่านยังอยู่ก็มีการปั้นรูปของท่านเอาไว้ ภายในศาลเจ้าปู่พ่อปู่เจ้ากอหง ซึ่งตั้งอยู่บนดาดฟ้าสถานีตำรวจนครบาลพระพลาชัย มีคนขึ้นไปกราบไหว้บูชากันไม่ได้ขาดและสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือการบนบานขอโชคลาภขอหวยเลขเด็ด จะสังเกตได้ว่าในวันใกล้ๆหวยจะออกเนี่ยผู้คนจะมาที่ศาลพ่อปู่เจ้ากอหงกันมากเพื่อมาขอบนบานขอหวยกับท่าน บางวันก็จะมีนาฏศิลป์ไทยนับสิบคนมาร่ายรำถวายเพื่อเป็นการแก้บน หลังจากที่ได้โชคลาภจากพ่อปู่ไปแล้ว ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนั้นฐานะท่านอยู่ในระดับอัครมหาเศรษฐี ครอบครัวของท่านอยู่ตรงสถานที่ตั้งสถานีตำรวจนครบาลพระพลาชัย ดังนั้นท่านก็มีความผูกพันอยู่กับผืนดินแห่งนี้มาก หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมศาลพ่อปู่เจ้ากอหงนี่ถึงต้องไปอยู่บนดาดฟ้าสถานีตำรวจนครบาลพระพลาชัย เรื่องนี้คุณธนาวัฒน์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งศาลปู่เจ้ายี่กอหงบอกว่า ครั้งแรกเนี่ยไปปรึกษาผู้ใหญ่แต่ทางผู้ใหญ่เขาบอกว่าไม่มีงบสร้าง แกก็เลยตั้งจิตอธิษฐานต่อปู่เจ้ายี่กอหงว่า ถ้าผมมีบุญวาสนาขอให้ได้เป็นลูกศิษย์พ่อปู่และขอให้สร้างศาลพ่อปู่สำเร็จ ปรากฏว่าแรงอธิษฐานของคุณธนาวัฒน์เป็นผล พ่อค้าชาวจีนในย่านนั้นก็ช่วยกันบริจาคทรัพย์เป็นทุนในการก่อสร้างศาลบนดาดฟ้าสถานีตำรวจพระพลาชัยเป็นผลสำเร็จ เดิมทีนะศาลปู่เจ้ายี่กอหงเนี่ยตั้งอยู่บนที่ดินประมาณ1 ไร่เศษต่อมาทางเจ้าของเขายกที่ให้กับรัฐบาลเพื่อจัดสร้างเป็นสถานีตำรวจแล้ว มีคนดำริจะย้ายศาลท่านไปอยู่ที่อื่นแต่ท่านไม่ยอมไป เข้าฝันคนที่ดำริจะย้ายศาลว่าท่านตั้งรกรากอยู่ที่นี่มั่นคงอยู่ที่นี่ท่านก็ขออยู่ที่นี่ ดังนั้นด้วยเหตุนี้เมื่อสร้างสถานีตำรวจนครบาลพลับพลาชัยขึ้นแล้วก็เลยต้องสร้างศาลของท่าน ไว้บนดาดฟ้าตามความต้องการของท่าน ด้วยเหตุที่พ่อปู่เจ้ายี่กอหงเนี่ยเป็นชาวจีนแผ่นดินใหญ่โดยสายเลือด ชาวจีนในสมัยนั้นก็พร้อมใจกันก่อตั้งมูลนิธิปอเต็กตึงขึ้น ด้วยจุดประสงค์ก็คือบำเพ็ญสาธารณกุศลแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยต่างๆอาทิเช่นการเก็บศพต่างๆที่เห็นกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันในเวลานี้ พอพูดถึงเรื่องนี้ก็อยากจะพูดถึงมูลนิธิปอเต็กตึงสักหน่อย การที่ชาวจีนในประเทศได้ร่วมกันก่อตั้งมูลนิธิปอเต็กตึงขึ้น ก็เพราะยึดศรัทธาของพระใต้หงโจซือซึ่งเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาสมัยราชวงศ์ซองเมื่อ800ปีล่วงมาแล้ว ท่านได้บำเพ็ญเพียรศาสนธรรมจนบรรลุธรรมวิเศษ เป็นอริยสงฆ์ผู้มีเมตตาธรรมอันสูงยิ่งหรือเรียกได้ว่าเป็นพระอรหันต์ สมัยนั้นได้เกิดโรคระบาดและภัยธรรมชาติเป็นเหตุให้ผู้คนล้มตายลงเป็นจำนวนมาก ท่านก็รู้สึกสงสารเวทนา ก็ให้สาวกเก็บคนตายไปฝังไว้ที่สุสานของวัดเพื่อไม่ให้เป็นที่อุจาตา โดยไม่คำนึงถึงว่าสภาพศพจะเป็นยังไง ส่วนตัวท่านเองก็ลงมือเก็บศพและทำการฝังศพเหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกัน พร้อมกันนั้นก็บอกบุญไปยังชาวบ้านเพื่อหาซื้อโลงศพให้คนตาย จนกลายเป็นกุศลจิตที่ประพฤติปฏิบัติกันเสมอมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ เมื่อท่านย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่ไหนท่านก็จะเป็นผู้ชักชวนให้ประชาชนทำกิจกรรมที่เป็นกุศลนั้นอีก ด้วยจิตที่เป็นกุศลของท่านทำให้กิตติศัพท์ของท่านระบือไปทั่วแผ่นดินใหญ่เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนทั้งแผ่นดิน เมื่อท่านได้ถึงแก่มรณภาพชาวเมืองต่างร่วมแรงร่วมใจกันสร้างอนุสรณ์เพื่อที่เป็นที่ระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน โดยได้สร้างรูปจำลองของหลวงปู่ไต้หงเนี่ยเอาไว้สักการะบูชาแล้วก็พากันบำเพ็ญสาธารณกุศลเจริญรอยตามกุศลเจตนาของท่าน บวงสรวงบูชาท่านตลอดมา โดยใช้ ตั้งชื่อสถานที่นั้นว่าปอเต็กตึง ซึ่งแปลว่าคุณานุสรณ์หมายถึงคุณที่ควรจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์นั่นเอง ปีพ.ศ. 2439 นายเบยุน ชาวจีน ได้อัญเชิญรูปจำลองของพระภิกษุไต้หงโจซือจากประเทศจีนเข้ามาในประเทศไทยเพื่อสักการะบูชาในกรุงเทพ นำมาไว้ที่ร้านกระจกย่องซุ่นเสียงใกล้วัดราชบูรณะหรือว่าวัดเรียบ มีประชาชนมากราบไหว้เป็นจำนวนมาก จนนายเบยุนเนี่ยต้องอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่บ้านที่อยู่โรงหนังพัฒนากร ถนนเจริญกรุงสมัยนั้น ทั้งยังมีการบริจาคเสื้อผ้าโลงศพเงินทองช่วยเหลือผู้ขาดแคลนเป็นจำนวนมาก ต่อมาจึงได้พร้อมใจกันก่อตั้งมูลนิธิปอเต็กตึงซึ่งตั้งอยู่บริเวณตรอกถั่วงอกวงเวียน 22 กรกฎาคมในปัจจุบัน กลับมาพูดถึงเจ้าปู่ ยี่กอฮงกันอีกครั้งหนึ่ง ตามประวัติบอกไว้ว่าท่านมีอายุ 84 ปี ในสมัยนั้นถึงแม้คนจีนจะนิยมดูดฝิ่นแต่สำหรับพระอนุวัตรราชนิยมนี่ท่านไม่ดูดฝิ่น ที่ท่านชอบมากก็เป็นแค่กาแฟดำหรือว่าโอยัวแก่ๆไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็หมากพลู สำหรับดอกไม้ที่ท่านชอบก็คือดอกดาวเรือง ผู้คนที่ไปที่ศาลพ่อปู่ยี่กอฮงเนี่ยเมื่อเวลาจะไปบนบานขอโชคขอลาภจากท่านก็มักจะนำดอกดาวเรืองไปบูชา แล้วก็บนด้วยโอยัวแก่ๆกับหมากพลู ซึ่งเรื่องโชคลาภนี้ก็แล้วแต่ใครจะมีโชคบางคนเป็นนายหน้าค้าขายที่ดิน มาบนบานกับท่านขอให้ได้ขายที่ขายทางได้ ท่านก็ช่วยให้สำเร็จผลตามที่ปรารถนาบางคนทำมาค้าไม่ขึ้นท่านก็ช่วยให้เจริญรุ่งเรือง เรื่องโชคลาภที่มีคนมาบนบานขอท่าน มาก มีจำนวนมากทีเดียว สังเกตดูจากสิ่งของที่เอามาแก้บนจะมีมาแทบทุกวัน การบนก็แตกต่างกันออกไปบ้างก็บนด้วยหัวหมูบ้างก็บนด้วยละครรำไม่เพียงแต่ประชาชนจะมาบนบานขอโชคลาภจากท่านเท่านั้นพ่อค้าแม่ขายทั้งแถวนั้นแล้วก็จากที่อื่นก็มักจะมาขอบารมีจากท่านให้ช่วย เรื่องทำมาค้าขายให้ดีขึ้นปราศจากอุปสรรค ได้กล่าวไว้ว่าศาลพ่อปู่ยี่กอหงเนี่ยอยู่บนดาดฟ้าสถานีตำรวจพระพลาชัย ดังนั้นพวกลูกเมียตำรวจหรือว่าตัวตำรวจเองก็มักจะเห็นพ่อปู่ยี่กอหงเนี่ยปรากฏตัวให้เห็นอยู่บ่อยๆที่เห็นก็จะเป็นเงาดำๆบ้างก็เดินอยู่ภายในศาลที่เห็นเป็นรูปร่างชัดเจนก็มีคือเห็นเป็นคนแก่หนวดยาวถือไม้เท้าเดินไปเดินมาอยู่ในศาล ส่วนมากที่เห็นมักจะเป็นเวลาที่เลยหลังเที่ยงคืนไปแล้ว ใครจะไปกราบไหว้บูชาท่านก็อย่าลืมนำดอกไม้ธูปเทียนไปด้วยโดยเฉพาะดอกดาวเรือง ถ้าจะบนก็อย่าลืมว่าท่านชอบโอยัวแก่ๆไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็หมากพลู แล้วเมื่อท่านประทานโชคลาภให้แล้วก็อย่าลืมไปแก้บนเป็นอันขาดเพราะว่าพ่อปู่ยี่กอหงเนี่ยท่านเป็นคนที่พูดจริงทำจริงแล้วก็รักสัจจะ ถ้าขืนไปทำอะไรเหลาะแหละแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะว่าไม่เตือนนะผมไม่ได้รับผิดชอบนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ เมื่อไม่นานมานี้ผมไปนั่งฟังพระคุณเจ้ารูปหนึ่งท่านแสดงพระธรรมเทศนา ท่านเทศว่าชีวิตคนเราเนี่ยเหมือนถูกอำนาจสิ่งหนึ่งที่ตัวเราเองไม่สามารถจะมองเห็นด้วยตัวเราได้ ทำให้เราต้องเดินไปตามวิถีชีวิตที่ขีดเส้นให้เดินไปตามทางที่เขาได้วางเอาไว้เพราะว่าคนเรานั้นเลือกเกิดไม่ได้ ต้องอาศัยสิ่งหนึ่งที่อยู่ เหนือเราเนี่ยให้เรามาเกิด แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเกิดนั้นก็จะต้องมีการไต่ถามถึงเรื่องบาปบุญกันเสียก่อน ว่าคนไหนบ้างที่สร้างสมบุญมาอย่างมากมาย แล้วคนไหนบ้างที่สร้างบาปมาอย่างมากมาย และหากว่าเป็นคนสร้างบาปมามาก ก็ยังไม่ให้ไปเกิดในโลกมนุษย์ซะทีเดียวเพราะว่าจะต้องใช้บาปใช้กรรมที่ก่อไว้เมื่อชาติก่อนให้หมดไปซะก่อน และเมื่อคนที่บาปมาก ได้หมดเรื่องบาปแล้วนั่นแหละจึงจะได้ไปเกิด เหมือนอย่างคนอื่นเขา การสร้างบาปนั้นก็มีอยู่หลายอย่างด้วยกันเช่นการเป็นชู้กับเมียเขาอันนี้ก็บาป เมื่อตายไปแล้วก็จะไปขึ้นต้นงิ้วที่มีหนามแหลมคม หากว่าบาปในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็จะต้องไปเกิดเป็นปลาบ้างเพื่อจะให้คนอื่นเขาฆ่าเอาไปแกงกิน ครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งหมดบาป การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นหากเราเปรียบเทียบกับชีวิตเรา หากเขาฆ่าเราบ้างเราจะรู้สึกอย่างไร เหมือนกับสัตว์ที่กำลังจะถูกเราฆ่ามันก็จะต้องเสียใจเหมือนกันบางครั้งมันอาจจะร้องไห้ออกมาก็ได้แต่ว่าเราไม่รู้เท่านั้นเอง เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็นับว่าเป็นบาปอย่างหนึ่ง เวลาเราตายไปแล้วจะต้องไปใช้เวรอย่างเขาบ้างเหมือนกัน เพราะว่าการสร้างบาปนั้นหากว่าเราทำบาปแล้วหรือว่าตัวเราบาปมากก็จะได้ไปเกิดตามที่เราได้สร้างบาปไว้นั่นเอง บางคนยังคัดค้านด้วยว่าบาปมองไม่เห็นตัว เช่นเราไปเป็นชู้กับเมียเขาแล้วเราก็บอกว่าไม่เห็นจะขึ้นต้นงิ้วที่ไหนเลย ในสวนมีต้นงิ้วตั้งหลายต้น แต่ก็ไม่เห็นจะต้องทำให้เราไปขึ้นตรงไหนเลยมันจะบาปได้ยังไงเมื่อบาปไม่เห็นตัวนี่จะกลัวอะไรกับเรื่องของบาปให้เราต้องเป็นทุกข์ไปได้ เมื่อเราว่าบาปมองไม่เห็นตัว เราก็จะไม่กลัว เมื่อเราตายไปแล้วทีนี้โดนแล้วต้องรับบาปอย่างเนี้ยนะและในเมื่อเราเห็นว่าบาปมองไม่เห็นตัวเราก็ไม่กลัวถึงจะต้องตายไปแล้วถึงจะรับบาปนี่มันก็ยังอยู่อีกนานจะไปกลัวอะไรกัน บางคนก็คิดอย่างนี้นะ การสร้างบาปนะผลที่จะได้รับตอบว่าตอนที่เราตายไปแล้วเราไม่สามารถทราบได้ว่าเมื่อเราตายไปแล้ว ร่างก็เผาไฟเป็นขี้เถ้าขี้ถ่านไปแล้วไม่เหลืออะไรเลย จะเหลือก็แต่วิญญาณเท่านั้น แต่ว่าวิญญาณจะไปณที่แห่งไหนเราก็ไม่รู้ก็ช่างมันเถอะ แต่ว่าก็ยังมีกรรมอีกตัวหนึ่ง ตัวกรรมอันนี้ร้ายกว่าบาปมาก คือว่าเราอาจจะเรียกได้ว่าบาปมากหน่อย ก็เลยกลายเป็นกรรมไปเสีย อย่างเช่นเราเคยพบหญิงสาวคนหนึ่งเธอมีความสวยบาดตาบาดใจ สวยถูกใจเราเป็นที่สุดแต่ว่าพอหันไปอีกทางหนึ่งก็พบหญิงสาวอีกคนหนึ่งหน้าตาดูแล้วไม่มีความสวยที่ไหนเลย ในเมื่อเรารู้แล้วว่าหญิงสาวคนนั้นน่ะสวยมากแต่ว่าหญิงสาวอีกคนเนี่ยไม่สวย เราก็เอามาเปรียบเทียบกันบ้างว่าทำไมหญิงสาวคนที่สวยนั่นน่ะ เธอสร้างบุญหรือว่าทำบุญด้วยอะไร เธอถึงได้มีความสวยที่ถูกตาถูกใจเรา แต่ว่าเมื่อพบหญิงสาวคนที่ไม่มีความสวยเอาเสียเลยเนี่ย เมื่อจะเปรียบเทียบกันแล้วคนที่ไม่สวยนี่ก็คงจะไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลอะไรมาแน่ก็ทำให้นึกเสมอว่าบาปมีจริงแล้วบุญวาสนาก็มีจริง บางคนต้องทำไร่ทำนาทำสวนด้วยความเหนื่อยยากเราเรียกตัวเองว่าเป็นคนไม่มีวาสนา ที่จะเป็นคนที่ได้ทำงานที่ดีไม่ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำก็ได้เงินอย่างเสมอต้นเสมอปลายอย่างเช่นการรับราชการนั้น เป็นคนที่มีเงินเดือนกินไม่เดือดร้อนไม่ยุ่งยาก เรามันไม่มีวาสนาที่จะได้ดิบได้ดีอย่างเขาอะแหละแล้วก็คนที่ทำงานใหญ่โตนั้น เราจะพูดกันว่าคนนั้นเมื่อชาติก่อนเนี่ยสร้างสมบุญกุศลมามาก เกิดชาตินี้ก็เป็นคนที่มี หน้ามีตาทำงานใหญ่โต เราก็เรียกว่าบุญวาสนาที่เขาได้ก่อสร้างมาเมื่อชาติก่อน หากว่าเราสร้างบุญสร้างกุศลมามากในชาติก่อนชาตินี้เราก็จะเป็นคนดีมีเงินมีทอง หรือว่ารับราชการในตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตมีหน้ามีตา เกิดชาตินี้ร่ำรวยมีงานทำดี นี่เป็นผลแห่งความดีหรือว่าผลแห่งบุญกุศลที่เขาสร้างสมมา คนเราถึงบอกได้ว่าใครทำดีก็จะได้ดีเหมือนอย่างที่เราได้สร้างความดีหรือสร้างบุญไว้มาก เราก็จะมาเกิดเป็นคนที่ดีไม่ยากจนไม่เดือดร้อนมีเงินมีทองใช้ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย นี่เป็นผลบุญที่เราได้สร้างมาแต่ชาติก่อน แต่ว่าคนที่สร้างบาปมามากเช่นเคยฆ่าสัตว์ฆ่าปลาหรือว่าสัตว์อะไรก็แล้วแต่ เขาสร้างบาปอย่างนั้นเรื่อยมาจนเรียกได้ว่าคนนั้นเป็นคนที่ทำบาปขึ้นนะ คนทำบาปขึ้นเนี่ยอย่างเช่นก็ไปทอดแหกันในหนองน้ำแห่งหนึ่งไปกันหลายคน แต่ว่าคนอื่นได้ปลาไม่กี่ตัวหรือว่าได้เพียงหม้อแกงเท่านั้นอ่ะ แต่ว่าคนคนนั้นกลับได้ปลามากมายอย่างนี้เขาเรียกว่าคนทำบาปขึ้น เพราะว่าเคยสร้างบาปสร้างกรรมด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาแล้วมากมายจนเรียกได้ว่าเป็นคนบาปหนานั่นเอง แต่เมื่อเขาสร้างบาปเรื่อยมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ตัวลงก็ยังไม่ละการสร้างบาป เมื่อตายไปแล้วบาปที่เขาสร้างสมไว้เมื่อตอนที่เป็นคนก็จะมาถึงตัวเขาบ้าง คือจะต้องไปเกิดเป็นปลาให้เขาฆ่าบ้างเพราะว่ามันเป็นกงกรรมย่อมจะหมุนเวียนกันไปอย่างนั้น เมื่อหมดบาปแล้วก็จะไปเกิดเป็นมนุษย์ คราวนี้เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ก็จะไปเกิดอยู่บ้านนอกบ้านนา ไม่ได้เกิดในที่เจริญ ในที่ดีๆเหมือนอย่างที่คนอื่นเขาสร้างสมบุญมานั่นเองหรือบางทีก็ผ่านไปเกิดเป็นคนง่อยเปลี้ยเสียขา การทำบาปนั้นเหมือนกับว่าเป็นการฉุดตัวเราให้ลงนรกอยู่เสมอ เราสร้างบาปก็เท่ากับเราฉุดตัวเองให้ต่ำช้าลงไปเรื่อยๆนั่นเอง คราวนี้มาพูดถึงบุญบ้างเมื่อเราสร้างบุญสร้างกุศลด้วยอะไรก็แล้วแต่ เช่นเห็นว่าขอทานมาเราก็ให้เงินนะเราให้เขาอย่างนี้ก็เพราะว่าอันเนี้ยเป็นการสร้างบุญเอาไว้แล้ว เมื่อพระมาบิณฑบาตมาโปรดสัตว์ตามหน้าบ้านตอนเช้าเราก็ใส่ข้าวในบาตรให้ท่านอยู่อย่างนี้ทุกวัน ไม่ฆ่าสัตว์หรือว่าสร้างบาปอย่างอื่น เมื่อเราสร้างบุญไว้มากตายไปแล้วก็จะได้ไปเกิดในที่ที่ดีประตูวังเขาก็เปิดจะเข้าไปเกิดก็ได้หากว่าเรามีบุญกุศลที่แรงพอ ใครสร้างบาปก็ย่อมจะได้รับ ผลตอบแทนในทางบาปผลักตัวลงไปในทางที่ต่ำไปเกิดเป็นคนยากคนจนบ้างเพราะเมื่อชาติก่อนนี้สร้างบาปมามากนั่นเอง การสร้างบุญก็คือการแสวงหาความเป็นสุขในชาติหน้านั่นเอง บางคนยังมองไม่เห็นว่าบาปนั้นทำไมถึงยังไม่เห็นตัว อาจจะมีเรื่องที่เกิดขึ้นที่จะเล่าให้ฟังที่จะชี้ให้เห็นกันบ้างว่าบาปนั้นมองเห็นหรือไม่บุญนั้นมองเห็นหรือไม่ เรื่องมีอยู่ว่ามีหญิงชราคนหนึ่งตอนที่เป็นสาวนั้น แกไม่ต้องการที่จะสร้างบุญเอาไว้เลยพอพูดถึงเรื่องบุญแล้วหญิงชราคนนี้ก็ไม่ยอมที่จะรู้จัก อย่างเดียวคือสร้างบาปให้มาก เพราะว่าการสร้างบาปนั้นทำได้ง่ายที่สุด หากว่าเราอยากสร้างบาปมันง่ายนิดเดียวเพียงแต่ว่าตัวเราไปฆ่านกสักตัวหนึ่งเราก็จะบาปแล้ว ผิดกับการทำความดีหรือว่าบุญที่เราจะสร้างจะทำนั้นแหมรู้สึกว่ามันยากเมื่อเราหาเงินมาได้เราก็ทำบุญด้วยเงินเท่านั้นอย่างนี้เราก็เรียกว่าเราสร้างบุญเอาไว้เมื่อภายภาคหน้าแล้ว แต่ว่าหญิงชราคนที่ว่านี้ไม่ยอมสร้างบุญประเภทไหนทั้งนั้นสร้างแต่บาปทุกอย่าง หญิงชราคนนี้เขาสร้างบาปซะจนขึ้นใจซะแล้ว หรือจะพูดได้ว่าการสร้างบาปนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ฝังอยู่ในสายเลือด หรือว่าจิตใจของหญิงชราคนนี้เมื่อหญิงชราคนนั้นสร้างบาปมากขึ้น สร้างมาตั้งแต่เป็นสาวจนแก่ชราแล้วก็ยังไม่ละเรื่องบาป เมื่อแก่แล้วคราวนี้กรรมอันนั้นก็ตามมาถึงบ้าง หญิงชราคนนั้นก็มีอันเป็นไปเมื่อยามแก่ชราแกต้องพบกับความทรมานอย่างน่าสงสาร ร่างกายพิการไม่เหมือนกับคนอื่นๆคือหลังของแกที่เคยตรง เหมือนเมื่อตอนเป็นสาวๆนี่ก็กลายเป็นหลังค่อมทั้งๆที่ยังไม่ทันแก่มากเลยยังแข็งแรงอยู่ อายุไม่เท่าไหร่นะแกหลังค่อมเดินไปไหนมาไหนเห็นแล้วน่าสังเวชใจเป็นที่สุด การสร้างบาปนั่นเองที่ทำให้หญิงชราต้องมีอันเป็นไปถึงแม้ว่าจะไปหาหมอช่วยเอาเหล็กดามที่หลังเอาไว้ ก็ยังไม่หาย บาปนั่นเองที่แกต้องเป็นอย่างนั้น อย่างนี้เราเรียกได้ว่าบาปก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนที่สุด ยังไม่ตายก็มีโอกาสที่จะเห็นบาปได้เหมือนกัน อย่างนี้เรียกว่าบาปที่มองเห็นไม่ต้องรอเห็นบาปในชาติหน้าชาตินี้ก็เห็นได้เหมือนกัน มีอีกเรื่องหนึ่งบาปที่มองเห็นได้ก็มีหญิงชราคนหนึ่ง แกทำบาปตั้งแต่ตอนเป็นวัยกลางคนแล้วก็บาปมาเท่าทุกวันนี้ หญิงวัยกลางคนแล้วก็พ่อของหญิงวัยกลางคนเนี่ยแกเป็นคนที่ชอบจับนกต่างๆมาขังไว้มามัดบ้าง เพราะว่าพูดถึงเรื่องนกต่างๆที่มีอยู่ในสวนกล้วยนั้นมีมากมาย แต่พ่อของหญิงวัยกลางคนคนนี้ชอบเลี้ยงนกเช่นนกแก้วดูแล้วสวยดีแล้วก็สอนให้มันพูด นกแก้วมันก็จะพูดได้ไม่ต้องสอนกันมากมายนัก อยู่มาวันหนึ่งพ่อของหญิงคนนี้ก็ไปจับนกแก้วตัวหนึ่งเป็นนกแก้วที่สวยน่ารัก พ่อของหญิงคนนี้ก็พอใจมากแต่ว่าแกไม่มีกรงนกใส่เหมือนกับคนอื่นๆเขา เมื่อไม่มีกรงนกใส่แกก็มีอยู่ทางเดียวที่จะให้นกแก้วอยู่กับแกได้ก็คือใช้ด้ายมัดที่ขานกแก้วตัวนั้น แล้วนกแก้วก็บินไปบินมาอยู่ตรงนั้นแต่ว่าบินหนีไปไหนไม่ได้นั่นเองเพราะว่านกแก้วตัวนั้นถูกมัดด้วยด้ายอย่างแน่นหนา เมื่อตอนที่แกได้นกมาไม่ว่าจะเป็นนกอะไรที่แกพอใจแกก็พยายามจะไปจับเอามามัดไว้แบบเนี้ย วิธีจับนกนั้นก็ง่ายอีกเหมือนกันโดยนำยางอะไรของต้นไม้ก็ได้เอามาเคี่ยวกับน้ำมันก๊าซ ก็จะได้กาวที่เหนียวมากถึงกับติดปีกนกอยู่ก็แล้วกัน เมื่อพ่อของผู้หญิงคนนั้นทำอย่างนี้ลูกสาวก็บอกว่าปล่อยมันไปเถอะพ่อสงสารมัน เลี้ยงดูก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรที่ไหนหาอะไรให้กินมันก็ไม่อยากจะกิน ลูกสาวบอกอย่างนั้นพ่อก็ไม่ยอมปล่อยนกแก้วตัวนั้นเพราะว่าเลี้ยงมาแล้วหลายตัวด้วยกัน บ้างก็บินหนีไปได้เวลาได้มันขาด แกเลี้ยงนกแก้วโดยการมัดที่ขาข้างหนึ่งแล้วก็เลี้ยงเรื่อยมา ลูกสาวบอกว่าให้ปล่อยแกก็ไม่ยอม สัตว์ทุกชนิดก็กลัวตายเหมือนกันถึงแม้ว่ามันจะเลี้ยงมันยังไงมันก็ไม่อยากจะอยู่ มันคงจะคิดจะบินหนีอยู่เสมอแต่เมื่อนกแก้วออกแรงบินนานวันขึ้น ด้ายที่ขาก็ขาดนกแก้วก็บินหนีไปได้ ต่อมาไม่นานก็ปรากฏว่าขาข้างหนึ่งของพ่อของผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มมีรอยมัดที่ขา เป็นรอยกิ่วแล้วก็ข้างบนข้างล่างที่กิ่วนั้นก็ใหญ่ขึ้น ตรงกลางก็กิ่วเหมือนกับว่าเรามัดขาอะไรจนแน่น เมื่อแก้เชือกออกแล้วจะเห็นกิ่วตรงเชือกที่มัดนั่นเองนะเป็นแบบนั้นแหละ พ่อของหญิงวัยกลางคนนี้ก็เลยเดินกระโผลกกระเพลก ขากิ่วเพราะว่าสร้างบาปเอาไว้นั่นเอง บาปไม่จำเป็นต้องรอชาติหน้าหรือว่าเมื่อตายไปแล้วแต่ว่าชาตินี้หากว่าเราทำบาปไว้มากก็สามารถพบบาปนั้นได้ ซึ่งทำให้เราได้รับบาปในชาตินี้นับว่าอันนี้เป็นบาปที่มองเห็นนั่นเองนี่ก็เป็นเรื่องที่พระคุณเจ้ารูปหนึ่งท่านเทศนา โปรดโยมที่วัดนะครับเมื่อเร็วๆนี้ผมก็ไปรับฟังมาแล้วก็มาเล่าให้ท่านได้ฟังต่อครับ